เอาเฮ็ดหยังมาเลยคุณมน
นางอยู่เห็ดเพียงเจ้าเห็นข่อยเห็ดหยังจ้ะ
เอาข่อยเห็นเจ้าก็ได้นั่งซื่อๆได้ปากเจ้ายังแงบอยู่
กินนะ
เออกินหยังล่ะช่วงใหม่
กินตะกะแตน
อ๋อ
มึงวิธีถามอยู่ว่า บ่าวเพชรสาวมนต์น่ะข่อยถามแน่
ถามมาเลยครับ
คุณเจ้าบ่ได้เห็นงานเหตุการณ์นี่หยังบ่ มือมือหนึ่งเห็นกินแล้วก็เลาะเที่ยวแล้วก็โทรหาน้อง
เอา
มาเล่นนู่นนี่นั่น
เอา พวกไปเรียนน้ำน้องน้องไปเรียนน้ำเจ้า
โทรหาอ้นน้อยแน่ให้อ้นน้อยมาอยู่น้ำแน่ว่าซั่น เกี่ยวหยังกันวะ
โอนหน่อยเราไปยุ่งเทพแล้วผู้เจ้าก็ได้เบิ่งบอกเราไปเป็นผู้จัดการ ขายของยุ่งเทพดอก สวัสดีครับ มารีวิวอันโอ้อันนี้ของนางวนเอาไว้ของเรา อืมขอรีวิวซานี่ละ โอ้นี่พอดีได้ชุดแกง แกงเห็ดคือแกงหน่อไม้เนี่ย
เจ้าหน่อไม้เดี๋ยวต้มเลย
แกงเห็ดแกงหน่อไม้พี่น้องครับ
เปิดเบาๆแก๊สนะจังอันนั้น
เออเดี๋ยวบนนี้มันวืบเลยเดี๋ยวเราเอาหนาจะออก
แห้งก็ได้ค่ะเปิดแก๊สแห้งโพดเห็นบ่
เออนั่นเห็นบ่ไอ้บอกเนี่ย ไอ้บอกเอาหนาออกอย่าไปไกล
หมุนค่อยๆก็ได้
เออ หมุนนิดเดียว
อืมเพราะว่าแก๊สมันเปลี่ยนมาใหม่
มันเจ็บ เปลี่ยนมาใหม่มันแห้ง
แห้ง
แล้วก็ได้นี่พี่น้องของมักเพิ่นนั่นแหละเพิ่นยังบอกอยู่ว่าเช่าเลยเพิ่นไปกินอยู่ข่อยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อร้านเพิ่นดอกแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ทางงานโคราชพุ่นละเนาะ ร้อยเท่าไหร่กันมัน
หน่อย
ร้อยนึงละแหล่ยังอีหยังนี่พี่น้องเขาไม่ได้งามแบบนี้
อันนี้ข้าวบาทนะ
อืม
เอาข้าวบาทนะขอเสียไว้ชุบมือ
ตัว แต่มันสีแบบนี้ไ่ได้ว่าหรอกอันนี้มันสีเหละแบบมัน
ของแซ่บ
บ่สดนะพี่น้อง มันสีสดงามกว่านี้แล้วก็ได้
โคตรไปแน่โคตรไปแน่
โอ้ อันนี้ผักขาพันยาวพันแบบอยู่เฮียนเฮาแต่นี่มันเอาบ่โอ้โอ้ใส่เข้ามาเฮียนเฮา
อันนี้เอาออกมายังอันนี้ พ่อเลือดแล้วเนี่ย
ใส่เข้ามาเฮียนเฮาบ่ได้แล้วเฮียนผู้อื่นแล้ว อยู่เฮียนหลังเก่านะพี่น้องพันเดียวกันเลยโอ้ขึ้นหอดนอนต้นผักขาเจ้าเนาะ
เป็นอย่าไปเก็บอะไรละบอกอยู่
อ้าวถ้าเราเป็นของคนอื่นเราก็ไม่อยากไปบายเพื่อนแล้วเนาะเออ
เอาเรายังบอกมนมนเอ้ยมะม่วงเจ้าน่ะเต็มต้นอยู่ได้อีหลา
กันไปเขาต้องลอยกินได้ไหม
บามันชุกแล้วก็มาเนี่ยเด้อมาเล่นน้ำเอื้อยแน่อย่าสุไปละเงียบไรแล้ววะ
อืม แล้วดีเลยแกจะของบ้านแล้วดี
พักคะจะหน่อยมันกินมันขึ้นนะมันเอาโลดเอาบ่แล้วเอาที่บ่จังไดคนเจะของอ่ะ
นี่ ก่อนเดือดอันนี้เพิ่งก็ได้ ปูพี่น้อง
แล้วก็โทรมาเล่นน้ำข่อยอยู่ เราให้ไปเล่นน้ำเรา เออไปไป
เกิดว่าก็ได้ของจากกับเพิ่นก็ถือว่า ก็ดีพี่น้องเอ้ย เดียวแล้วก็ดีเนาะ แล้วก็พอใจยกให้เพิ่นโดด
คนดีน่ะ
อืมคนดี
หายไปก็ไม่เสียดาย
เนี่ย เอาอันนี้มายังครับเอาคือซื้อมาหลายถุงอยู่มันโอ้เดี๋ยวกัน โอ้น้ำมันดึงมาหันบอก อันนี้เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
จะใส่หลายหลายเด้อใส่หลายปานนั้นบ่หยอด
อันนี้ยอดลูกดอกเนาะ
มักหมวกหมากมันจะมีในตู้เขาเด้อ หมากน้อยๆมันน่ะบ่ต้องใส่หลายเด้อมันคิว
อัน มีมีพี่น้องว่าจังไดก็เว้าหันแล้วข่อยข่อยข่อยเว้าสวนเจ้าเจ้าได้ลืมเว้าใหม่ดู ว่าข่อยกับเจ้าเป็นหยังก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู
อันนี้เขาบ่ได้ด่ามาเขาเจ็ดจะตอบเพิ่นเพิ่นถามมา
ขอถามแน่บ่าวเพชร เจ้าสองคนน่ะบ่ทำงานทำการอะไรติ อืมหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองเพิ่นว่าจั่งซี้ เออ คือเห็นคือเห็นคือเห็นแต่กินเที่ยว โทรหาอ้นน้อยแน่ มื้อนี้นายจ้างเขาบอกว่าให้หยุดนอนให้หยุดนอนพักผ่อนบ่แม่นเขา ให้ออกแล้วตีอืม
เอาเดี๋ยวข่อยก็ข่อยเว้าตามความคิดเห็นของข่อยเนาะ คันว่าข่อยบ่มีงานเอายอมรับบ่มีงานอีหลีพี่น้อง คันว่างานเป็นหลักแหล่งอีหลีก็บ่มีแต่ข่อยก็ยังมีอาชีพข่อยก็คือเฮ็ด พอได้กินได้อยากคือข่อยเฮ็ด YouTube เนาะก็ก็บอกไปแล้ว คลิปนี้มันคลิปที่ สองพัน กว่าแล้วผมที่ข่อยตอบไปเรียงมาข่อยเฮ็ด YouTube แต่ว่าเรียงงานการมั่นคงอีหลีแบบเฮ็ดเป็นกิจลักษณะก็บ่มีพี่น้อง ยอมรับอันนี้ก็บ่มีพี่น้องที่ให้ก็แล้วแต่ ให้โลดแต่ว่า ข่อยก็เฮ็ดพาลูกพาเมียข่อยเฮ็ดมานี่ก็ ก็พอได้อยู่ได้กินไปแต่ละมื้อสือมื้อพี่น้องหาเช้ากินค่ำแต่อันที่สองก็วางวางได้อีกก่อนนี่อันนี้ตอบไปว่า
เจ้ามีธุรกิจเป็นของเจ้าของบ่
อันนี้โน่เลยพี่น้องธุรกิจข่อยบ่มีอีหลีเว้าตรงเลยอันนี้เว้าความจริง
เพราะว่าข้อยเห็นเจ้ามีแต่กินแล้วก็เที่ยว
อันนั้นคืองานของข่อยได้บัดนี้นี่แหละข่อยจะกลับมาบอกบัดนี้อันนี้คืองานของข่อยเฮ็ดยูทูบเบอร์เขาเอิ้นโอ้ยยูทูบเบอร์อยากอายเอิ้นเจ้าของเอาง่ายๆว่าเป็นคนทำคลิปเนาะแม่เนาะบ่ต้องใส่คำว่ายูทูบเบอร์ทำไมน้องมันมันมันหน่วยอืมเอาเป็นว่าข่อยคนเฮ็ดคลิปข่อยก็ล้วนแต่สิถ้าข่อยนั่งแต่อยู่นี่พี่น้องต้องคิดเบิ่งห้องสี่เหลี่ยมนี่เออทายหมดปีหมดชาติหมดเดือนคนติดตามมาจะว่าโอ้กูติดตามงงกูอ่ะ โน่นเนาะ
เอาก็ยัง
อันนี้บอกอีดี
ก็ยังมีคนสงสัยได้ว่า อาจจะเป็น เอฟ ซี ในอันก็ได้ที่ว่าเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่า ช่องนี้คนติดตามเป็นแสนเขาติดตามอะไรมีอะไรให้ให้ติดตามถึงคนคนถึงติดตามเป็นแสน
อ๋อ แต่ก่อนที่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานแต่ก่อนก็เป็นช่องนึงว่ามันย่องช่องเจ้าของเด้อพี่น้องถ้า เอฟ ซี เขาสิรู้ย้อนเข้าไปสามปีแล้วพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่สามปี
เป็นเป็นสามสี่ปีเป็นช่องนึงที่
ห้าปีที่แล้ว
เป็นยูทูบเบอร์ที่เฮ็ดด้วยความฝีมือของตัวเอง ผ่านฝีมือแม่ขั้วม้นที่เฮ็ดให้พี่น้องมาติดตามเป็นแสนย้อนฝีมือของเราเด้อพี่น้องแสน sub นี่บ่แม่นมาได้จากการมาจมมาด่ากันเด้ แสน sub ได้มาจากแม่ครัวมนเด้อพี่น้อง
แล้วมีกองแก๊กบอกว่า
อืม
ที่ได้เป็นแสนเพราะด่าแม่ออกซื้อ ขายครอบครัวตัวเอง
โอ้อันนี้ข่อยบ่เอาอันนี้บ่เป็นเรื่องของข่อยพี่น้องอันนี้น้องมนตอบเองเดี๋ยวข่อยตอบก็ได้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของน้องมนนะนะ
ข่อยก็เลย ข่อยก็เลยที่ตอบว่า จริงด่ากันจริง ทะเลาะกันจริง
แต่ไม่เคยขึ้นมึงขึ้นกู
แต่
ใส่แม่
มันมีเหตุและผล เนาะ
บ่เข้าใจกัน
เออมันมีเหตุและผล มันอย่าโทษแต่ฝ่ายเดียว เออ อย่าโทษแต่คนทำคลิปแล้วก็อย่าโทษแต่ เอฟ ซี ทุกอย่างทุกมวลมันรวมกันแล้วก็มันก็ปั่นใส่กันเบิด
แล้วก็อย่าใส่คำว่าด่าแม่จนได้เฮียนนี่ก็ข้อยก็ค้านอีก ข่อยได้เงินเฮ็ดเฮียนข้อยก็บอกแล้วพ่อใหญ่แหลม พ่อใหญ่แขวว่องข่อยนี่ล่ะ
นี่นะ
แล้วให้มูลข่อยมานี่ก็ก็หลายเติบพี่น้อง
กินเบิดแล้วก่อนได้ทำบ้านน่ะจะแตกไปแล้วงูแม่นั่น
เอาอย่างหน่อยก็มีเงินมูลมาแม่เอ้ยเขาก็บ่ได้ลืมพ่อลืมแม่ข่อยเด้ อืมข่อยมีมูลมากกับเครื่องล้านบ่ได้กันที่เอาอีหลีแล้วเออบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องข่อยบ่ได้ออกมาจากต้นดูเด้ <laughs> อย่างน้อยข่อยก็มีมูลมาเด้
ก็คือ ก็มีทุนเดิมอยู่แล้วในการทำ YouTube ตั้งแต่เริ่มแรกนะข่อยก็เบาเพชรนะมีทุน
แม่น เออ
มีทุนที่ทำ YouTube อยู่แล้ว
แล้วก็ YouTube ที่ข่อยเฮ็ดข่อยก็บอกแล้วมึงย้อนกลับไปสี่ปีน่ะ
เออ
เป็นเป็นช่วงที่คันที่ว่าบูมก็ได้ที่ได้จะปีห้าบ่
ประมาณสี่ปี ห้าปีหกปีขึ้นหลัง
เป็นช่วงที่บูมก็ว่าได้ตอนนั้นน่ะ
ก็คือมีมีทุนเดิม
เออ
ก่อนที่จะทำ YouTube ถามว่าสุเจ้าว่าว่าตอนที่ไม่ทำ YouTube ก็ไม่มีอะไร สุเจ้าคิดผิดข่อยมีเงินเก็บ
อืม แม่น
ก่อนที่ข่อยเฮ็ด YouTube นะข่อยมีเงินมูลผัวข่อยแล้ว
อืม
เออแล้วก็เงินที่ข่อยเฮ็ดงานกับผัวข่อยอีกผู้ข่อยก็เฮ็ดผัวข่อยก็เฮ็ดซึ่งหมู่ข่อยก็อยู่นำกันสองคนซึ่งก็บ่มีรายจ่ายหยังอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
เออบ่มีรายจ่ายหยังเลยว่าซั่นซะคือได้มาก็คือกินกินกินสมัยก่อนเราใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายมีอะไรก็กินมีอะไรก็ทำเพราะว่าเราอยู่ในจุดจุดนั้นเราทำงานอยู่แบบนั้น
แม่น แม่น
เข้าใจเนาะอืม
แม่หมอนแล้วก็เคยบอกว่าได้ว่ารายได้น้องมนต์ได้เท่าใดสมัยตะกี้ อันนั้นอันนั้นก็พี่น้องก็รู้แล้วเขาก็บ่อยากเว้าไปแต่ซุมื้อมันบ่ได้แล้วการเว้านี่คือว่าสมัยตะกี้
บ่าวเพชรก็ทำงานบริษัท ข่อยก็ไปทำงานรับจ้าง
เออ เออตะกี้ข้อยเฮ็ดงานบริษัทนำเด้พี่น้อง
อืม
ข้อยเฮ็ดงานช่วงนี้แม่น
เฮ็ดมาหลายหม่อง
บ่แม่นว่าข้อยบ่มาบ่มีได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
อืม พอเรามาทำ YouTube แล้วเราไม่มีเวลาให้กับ YouTube เราก็เลยลาออกจากที่ทำงาน เอาบอกตรงๆเลยก็คือ สมัยนั้น YouTube เขาจ่ายเงินดีกว่า
ได้หลายกว่า
ปัจจุบันนี้ อืม
เพราะว่าที่ได้เยอะกว่าสมัยนี้คือว่าตะกี้บ่ว่าเจ้าสิคลิปใดก็ตามตะกี้ที่เจ้าลงไปในช่อง YouTube เจ้าน่ะมีคนไปเบิ่งขึ้นยอดวิวขึ้นหยังเพิ่นคิดเงินให้หมดพี่น้องสมัยตะกี้นะ
แต่ณปัจจุบันนี้เขาก็ให้แต่
อืม น้อย
ในปัจจุบันเฮา YouTube ก็คือกันกับอันเหตุงานรายวัน ถ้าวันไหนคุณหยุดคุณก็ไม่ได้สักบาท
อืม
อืมแบบนั้นแหละพี่น้อง
ก็ได้อยู่มันได้น้อย
แมน
น้อย แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่เฮ็ดให้มาจนฮอดคุมื้อนี้ได้ก็ญ้อนพี่น้อง
ข่อยก็อยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของอยู่แต่ยังหาเงินทุนอยู่ รอยอดโอน คือเขาว่าแหละเงินเจ้าของมีอยู่แต่บ่อยากเฮ็ดว่าซั่นรอยอดโอนถ้าแม่นลูกทุนก็บ่แม่นเงินเจ้าของเลยบ่คิดหนักถ้าแม่นว่าเงินเจ้าของไปเฮ็ดแล้วลูกทุนแหละ คิดหนักว่าซั่นแม่นถูกต้องถูกต้องเลยนี่คือเรื่องจริง
อืม
ไม่เถียงไม่เถียง
เออ
อืม
แนะนำกิน
เข้าใจนะ
มีอะไรอีกบ้างเนี่ยถามมาก็จะได้ตอบให้มันจบคลิปนี้นะ
มีแค่นั้นแหละมีอย่างไรล่ะที่จริงแล้วมันก็เยอะอยู่แต่ว่า
เออ
ขี้เกียจมารยายพี่น้องค่ะเอาเป็นว่า เอฟ ซี เก่าๆก่อยที่เขาติดตามมาเนี่ยเขารู้เบิด
อืมเขายังบอกนี่ให้จบเออขึ้นออกแล้ว อธิบายเขาติดตามแสนเพราะอะไรนะพี่น้อง บ่แม่นว่าแสนซับนี่ก็ยอมรับอยู่ว่าคู่มือนี่ตั้งแต่ว่ามีดราม่ามีโน่นนี่นั่นนี่คนติดตามเพิ่นก็บ่อยากกดให้เพราะว่าหยังเพราะว่าเอาว่าตรงเพิ่นก็คั่งเพิ่นก็สั่งนั่นล่ะพี่น้องว่าเพิ่นเห็นในมุมเดียวว่าเห็นน้องมนต์ออกไปตอบโต้ออกไปหยังเพิ่นก็บ่อยากติดตามเนาะ แต่ว่าแสนซับก็ได้มาจากฝีมือที่เขาเฮ็ดกับน้องมนต์ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดมาถึงปีสองพันสิบเก้าที่ว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ผู้ใดเฮ็ด YouTube ในตอนนั้นก็สิเข้าใจดีพี่น้องว่า หนึ่งคนเฮ็ดมันบ่เยอะแต่กี้นะ ที่เอาแม่หมอนมาอยู่นำมาเล่าศูนย์ไหนรักก็ว่าว่าเอามันมีรายได้จังซั่นจังซี่ตะกี้แม่นพี่น้อง ตะกี้แม่นอีหลีบ่ได้ตัว อ่าอันนี้มันดีแต่ว่าวันนี้มันเขาก็ได้ เงินเขาเก็บมาแตะพุ่นล่ะก็ได้พอได้มาเฮ็ดเฮียนตื้อหมดแล้วเงินมูลเงินหยังบ่เบียดงานของข่อยอีหลีก็ หลักๆก็คือข่อยมีแต่ YouTube นี่ล่ะพี่น้องเขาบ่ได้มีทางอื่นดอก แต่พี่น้องที่ว่าบ่มีงานเฮ็ดบ่ก็ หลักแหล่งบ่มี
คืออันเอฟ ซี เพิ่นถามมันนี่คือกันเพิ่นถามมา สาวมนตอนนี้หาเจ้าได้อยู่บ้านเจ้าของบ่ณปัจจุบันนี้ฉันไม่มีบ้านแล้วค่ะอืม
บ่มีแล้วสมใจ
ฉันปล่อยบ้านไปแล้วเรียบร้อย
สมใจตัวเองแล้ว
ทุกวันนี้ฉันก็เช่าบ้านอยู่ ถ้าไม่มีเงินค่าเช่าเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม บ่มีเงินเช่าเพิ่นบ่ให้อยู่ก็สิได้ ไปขอนอนวัดเพิ่นก็ให้นอนอยู่บ่ล่ะแม่
เดี๋ยวนอนแล้วของหลายโพด
<laughs> เย็นพี่น้องเว้าม่วนๆกันใช่หรอเอาแต่ละคลิปนี้ก็จะลาไปตัวบัดนี้เนาะ
คนเฮามันบ่จนตลอดไป
อืม เว้าไปเว้ามามันสิกลับมาเว้าอันเก่าพี่น้องบ่มีแนวสิเว้าเลยบัดนี้ แม่นบ่หมดแนวเว้าแล้วโอเคพี่น้องสวัสดีครับ